ปาดพี่น้อง มาสมกับอันเนี้ยบ่เสียเที่ยว
โอ้ยพี่น้องครับ
บ่เสียเที่ยวที่ย่างขึ้นมา
เอาแน่ จัดการเลยวันนี้
เอ้ย
วันนี้หมานเฮ็ดละโงกครับวันนี้
บ่เสียเที่ยว ถ่ายรูปให้เรามึง เอ้ยพี่น้องเต็มกัน
นะครับพี่น้อง สวัสดีตอน เช้าครับวันนี้ มาล่าหาเห็ดหนึ่งต่อครับวันนี้ โอ้เจอเห็ดละโงก สองสามดอกครับนี่
เจอเห็ดละโงก ออกใหม่บ่จ้ะนี่ฮะ
สงสัยจะออกใหม่ครับ วันสองวันก่อนห้อนอบอ้าวครับ แหกหมานครับวันนี้แหกหมานเห็ดละโงก
นาแลก็มี
นั่นแหละก็มี
บ่เอา
น้ำหมอยก็มาวันนี้ ละโงกก็มาครับ โอ้ดอก
งามงามงาม นี่จ้ะกำลังขึ้นมา
แหม กำลังขึ้นมากแหกหมานครับ
แหกหมานแหกหมาน
ไปไปไป หาไปเรื่อยๆรุ่นกันเรื่อยๆครับวันนี้
เจออีกไข่พี่น้องเนี่ยไข่ก็มี ออกไหมออกไหม
ไปแล้วครับพี่น้อง
ฮะ เฮ็ดละโงกก็ออกพี่น้องเอ้ยวันนี้ ไว้หนึ่งก้อนมันหน่อย หมูออกแล้ว
ไข่งามๆครับ โดยเห็ดผึ้งไข่ครับ
<laughs> เฮ็ดเพิ่งไข่ก็ออกอ่ะ
เห็ดผึ้งไข่ก็ออกเรื่อยๆอยู่ครับนี่
อืมได้เก็บเรื่อยๆจ้ะเนี่ย
ดอกตูมงามๆ ได้กินแกงหลายวันนะครับวันนี้กินแกงเห็ดผึ้งไข่ลำๆเนาะ โอ้ <laughs> นี่บานแล้วครับนี่
อันนี้คือบ้านนะคะเนี่ย ลากออกจังไหนเนี่ย
พระแล้วครับพี่น้องโอ้ ผมงามงาม
เสียเทาไหม
อันนี้เป็นป่าของเรา
เสียงใคร
มาประจำได้ประจำครับเดี๋ยวนี้
หา หาจะสิค่ะ โอ้ย
ปะทำแล้วครับ
วันนี้มานมานมานให้ละงงวันนี้
ไม่
นี่ กำลังเข้ามาก็เจอเลยเนาะ
โจโลมากับปะแล้วครับเฮ็ดละงก
โอ้พี่น้อง
หลายตัวเหมือนกันเนอะพี่น้อง
หาต่อไป
ต่อไปครับ พี่น้องเฮ็ดพึ่งไข่เขานี่ โอ้ดอกงามๆเลย เห็ดละโงกครับ กำลังออกใหม่ครับนี่ อ่ะเห็ดกอแดงครับพี่น้อง นี่หลากหลายเห็ดมัน
เห็ดแดงเห็ดละโงก
โอ้เห็ดละโงกคุณครับนี่
ได้แล้วแล้วตัวตัวใหญ่หนึ่ง เก็บเห็ดแดงค่ะ ตาเห็นเห็ดละโงก
นี่ไข่อยู่บ่
โอ้ยพี่น้องมึงดอกนี้สวยงาม คือออกดอกเดียวกัน
อืมไข่ดอกเดียว
ว่ามันมูพี่น้องเอ้ย
อืม
เห็นตาอยู่นี่แหละ ปาดพี่น้อง มาสมกับอันเนี้ยมาเสียเที่ยว
โอ้ยพี่น้องครับ
มาเสียเที่ยวที่ย่างขึ้นมา
สาวแนท จัดการเลยวันนี้
เอ้ย
วันนี้หมานเฮ็ดละโงกครับวันนี้
มาเสียเที่ยวแห้งที่ย่างขึ้นมานั่น
โอ้ดอกตุ้มๆงามๆครับพี่น้อง
ดอกไงแต่ไงมา
กระจุ่มนี่ก็เต็มกระตาแล้วนะ
<laughs> เอ้ยมือนี้หมานเฮ็ดละโงกตัวนี้ สมแล้วที่เดินขึ้นมาคุ้มค่าเหนื่อยเลย
เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง
โอ้ย ใครคือสิใหญ่คัก
ดอกที่สองขีด
อันนี้ออกมันเอาไปกับล่างเอาซื่อๆ มันหนัก
เดี๋ยวนี้เห็ดละโงกตุ้มใหญ่นะ
อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เห็ดละโงกเยอะ
อืม
ดอกมันใหญ่ โอ้ยหัวหัก พี่น้อง ทำนี่ก็เต็มกระตาแล้ว อัน
อืม
โจ้
ตามนะครับเห็ดละโงก จุ่มๆนี่ งามครับ เหยียบครับสาวแนทสาวแนทไปตรง อีกทางหนึ่งครับ คนละกระตา
พี่น้องพ่อไข่อีกแล้ว
โอเคก่อน
ออกในงานใหม่ อืมพี่น้อง เอาไว้จังหน่อยมาแรงใครง่ายขนาดนี้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้บ่ได้ <laughs> ว่าจะมาเยี่ยงเก็บ เด็กหมุย ไปบ่ไหว
เอาตะกร้าว่างดีๆเนี่ยสาวเนี่ยเดี๋ยว
แต่กาเขาก็สิความ
ดอยมันชันนะเดี๋ยวกิ้ง <laughs> เดี๋ยวตามหาใครละโงก
โอ้ยออกงามออก
อืม
งามขนาดพี่น้องเอ้ย นี่บ่
ใส่ตะกร้ากัน
เต็มเลยพี่น้อง
วันนี้มานะครับ มาเฮ็ดละโงกใครละโงกเข้ามาเนี่ย
นี่มาเฮ็ดละงู เสียงคนก็แจ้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 อยู่
อ่ะอันนี้ครับ
หลุมผลพอคือสิมวนคักเนาะ
อันนี้ก่อน
กิโลแปดนะ
เอาเชื่อเนี่ยเอานี่ก่อน นี่อีกสองไข่
ไปลูก
เจอสองไข่ใหญ่ๆครับ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ปาด
นี่
ไอ้มวน ยังเป็นละงกมวนคักวันนี้
ครับ นี่เก็บเห็ดละโงกม่วนแหมวันครับวันนี้แต่ว่าม่วนเห็ดกอแดง
ออกไหมออกไหม เนื้อกันใหญ่สู้ๆพี่น้องฮ้อน ฮ้อนแดดเหลือเกิน
ห่อนอบอ้าวเห็ดออกเห็นเนาะ
อืมมันฮ้อนฮ้อนอบอ้าวว่าเฮ็ดโออีกอัน แท้พี่น้อง มาใครต้องการไข่ไข่ วันนี้เรามีให้
ฟองละสิบบาท
ไข่หน่วยละสิบบาทจ้านี่หน่วยละสิบบาทเนี่ย อันนี้หน่วยหน่อยอยู่เลย
เอาเลย
ไข่หน่อยอยู่จ้าหน่อย ไข่หน่อยก็เน่าแล้วแม่งกิน หาต่อไป
แหมตุ้มสองตุ้มครับ ตุ้มน้อยๆ
<laughs> น่ารักน่ารัก สีสันงามตา
เฮ็ดหลังแหลก็แซมกับเขาเพิ่น เอ้ยปะตูมเดียวครับนี่ <laughs> มีเจ้ามู ตูมเดียว งามครับ ตะกร้านี่ก่อน
พี่น้อง
โอ้พี่น้อง พระแหมตุ้ม
ปลาแห่งจุ่มหนึ่งแล้วหมูหนึ่ง
แหมมูใหญ่ๆครับนี่ อ๋อมันไข่ถึง ตุ้ม
ไข่จุ่มจุ่ม
มันไข่มันครับ ตุ้มก็มี วันนี้เก็บเห็ดระโงกม่วนๆครับวันนี้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมึงเห็นตาแล้วนี่
โอ้ ใครสนใจเหมาได้เด้อกระตานี่ครับ กระตาก็หมาน
กระตานี่หมานทุกมือ
อยากได้ไปซ่อนหาตังศรีสะเกษวะเนอะกระตานี่นะ
กระตานี่ อันคนมักรอปลา หวงขนาด <laughs> ไปไหนก็อะไรหานี่กระตานี่
อืม อ่ะนี่เห็นสามไข่
ติโทษ โทษ อันนี้เห็ดอิหยัง
นี่เห็ด
เห็นแต่เขาว่าเห็ดหำพระหำผ่านยังเหรอ
<laughs>
แต่ข่อยบ่กินมันหลายอะโผพี่น้องเอ้ยนี่หลายคัก
มันเคยกินเนาะ
เนี่ยหลายเตะทิ้งย่างเหยียบ บ่เคยกินกัน เห็นบ่นี่นี่นี่ดอกนึง
อืม
เนี่ย สวยงาม ทำไมไปจะได้วะ อุ้ยคือเหนียวแท้
ร่องมือ
อืม
ไม่มันออกเป็นสีดำๆเนาะ
อืมน้ำตาล
อืม
นี่ก็หอมของยางค่ะ
มันฟองโต้มไปเนาะไข่มีบ่ เอานี่ก่อน
คือสิบ่มีแล้วนะ
หล่นกระตาแล้ว
ครับ มีแต่ละโงกขาว
<laughs> เออวันนี้เจอแต่สีขาวๆครับ
สีแดงก็ยังไม่เจอจ้ะ
วันนี้สีแดงยังมาเจอจ้ะเจอบางสี
เจอหน่อยนึง
เจอหน่อยๆครับ อ่าพี่น้องก็ ออกเป็นหมูเป็นจุ้มครับ หมูเป็นกอ
ดอกกำลังน่ารักน่า
กำลัง กำลังงามๆครับนี่
เฮ้ยตะกร้าหล่นมาเนี่ย มื้อนี้บ่ได้พร้อมนะเอาตะกร้ามาน้อยๆไว้สิมาเก็บเห็ดแดง
พี่น้องเอาตะกามา
จักหน่อย
ต้วยหาตามหา
เอากับเอาตะกร้า
พิกัดอำเภอแม่อ้อนครับ จุดไหนบ้างเนอะมาบอก
จุดไหนก็มาโหลดเห็ดออกหมด
ทุกป่าครับมีเห็ดออกป่ามันกว้างครับ
โอ้
บอกมาถูก
ไปทุกป่า
อำเภอแม่อ้อนนั่นแหละ
ออกทุกป่า อำเภอแม่อ้อนี่ออกทุกหมอง คือได้ปะนี่
นี่ แยกครับ แยกเอาทุ่มๆใส่ถุงมัดไป เมื่อลมมันเข้าครับลมเข้ามันจะ มันจะบานเร็วครับ แยกเอาตุ้มไว้ตีไข่ไว้ตี ฝนมาตกครับ สองสามวันนะ แดดจัดครับ ฮ้อนอบอ้าวเห็ดก็เลยออกครับ
เอา
แยกเป็นยังเป็นยังครับ <laughs> เอาตุ้มไว้ทีหนึ่ง เอาไข่ไว้ทีหนึ่ง
มัดบ่ให้มันได้ลมมันสิบ้าน เก็บเก็บพี่น้องเก็บบัดนี้เอาตู้มา
เก็บลูกเดียวครับวันนี้ <laughs> เก็บไข่ ไข่ละโงก
ไข่ ไข่หน่อยก็เอาไว้ก่อน
ไข่หน่อย เห็ดละโงกออกคนตื่นกันละตื่นเข้าป่ากัน คนจะเยอะ นี่ ห้าแกน
จุ่มหนึ่ง
ปีนี้ปีหนึ่งเนาะเห็ดออกเยอะครับ เห็ดทุกชนิดออกเยอะในให้แกนนะ
ไหน
ที่แม่เอานะ
นี่
เออ อืม
โอ้ยเข้าไปได้พี่น้องเอ้ย
เอา ดูซอกหินหลืบหินก็มี
พี่พี่น่ะเห็นเหรอ
เอานี่ก่อนครับ พี่น้อง
เก็บมวนเก็บเงินเก็บมวนมวนพี่น้องเอ้ยมาเดินมาเก็บน้ำกัน
นี่เห็นสามไข่ โอ้
เอาไว้ก่อนบอกหน่อย
เอาเลยเอาเลย
บ่ท่านได้หอดหยังสำพี่น้องเอ้ยมันออกอีกละนึกว่าแต่จะต้องรอหยังแบบให้มันว่ายออกมาอีกหรอ
ฝนมันตกหนักแล้วก็มันแดด ก็เลยออก
ออกแล้วออกอีก เฮ้ยพี่น้องพออีกแล้ว
นี่ ออกอีกแล้วออกอีกแล้ว
เอ้ย หอดไปบ่หอดปลาเห็ดแดงมือนี่
เบิ่งครับเบิ่งครับ เบิ่งนี่
นี่
โอ้ย
ไปบ่หอดปลาเห็ดแดงเด้อมือนี่ข้าได้เห็ดละงก
เอามีเอามีดเคลียร์มัน เอามือเคลียร์ อืม
น้องคุณใครนึง
ตามไปตามไป ตามสาวแนทไป
นี่ก็ใคร
ดู
โอ้ย ในประเทศไทยเขาคือเก็บเห็ดม่วนแต่บัดนี้
มามามา ใส่กระเก็บไข่ละโงกเดียวพี่น้อง <laughs> สาวเนี่ยเก็บเอาไว้แล้ว
ตอนนี้บ่เคยเก็บเลยจะเถื่อเนาะ
อืม อ่าพี่น้อง
เอ้ย
โอ้ย
มันเป็นอะไร
วันนี้ม่วนคักคักครับวันนี้โอ้ย
มันเป็นอะไรที่สุขใจ เห็นเห็ดอย่างนี้นะ
อืม
มันเป็นอะไรที่สุขใจมากๆเลย
ครับพี่น้องโอ้ยละโงก นี่ยังมันมีคนนะเนาะแถวนี้เนาะ
อืม
คนเขาไปทางอื่นกัน
ยังไม่มีคนมาไม่มีใครรู้ว่าเห็ดออกเยอะ
นี่เห็นครับพี่น้องนี่ เก็บกันม่วนๆครับวันนี้
มามามาพี่น้องมาเก็บเห็ดนำกัน อยากเก็บเห็ดไปนำห้องเพลงไปนำเลยมวนมีความสุขหลาย
นี่นี่มันสามครับ
<laughs> อ้ายลูก
โอ้
<laughs> อ้ายแม่ ใหม่นี่เนาะ
ทางรุมมันก็มีครับทางล่างพุ่นอันก็ครับนะ
หันก่อนหันเห็ดก่อนคุณค่ะ
เห็น
ปูนหลายขนาดเลย
ไปหาไปเก็บทางรุมมันครับไป
ดีนะไม่มาเจอบานไปก่อน
อืมดู อ่า แถมสองตุ้มใหญ่ๆครับ สองตุ้มใหญ่ๆครับทำไข่หนึ่ง
ถ่ายรูปให้เราเมืองนะพี่จัน
อืม
เอ้ยพี่น้องเต็มกระตาอีกแล้ว
ละโงกครับเนี่ย โอ้วันนี้หมานๆให้ละโงกครับ สามสี่ตุ้มห้าตุ้มกันเนอะ น้อง นี่ก็มี ใส่ปากกาไปก่อน พี่น้อง นี่แหมตุ้มครับนี่ ไข่หนึ่ง ไข่น้อย หากันไปต่อเรื่อยๆครับ โอ้ยนี่แหมสองตุ้มครับ <laughs> น้อง สองตุ้ม หนึ่งตุ้ม นี่สามตุ้ม กำลังน่ารักน่ารักครับ พี่น้องมันนี่หมาน หมานเฮ็ดละโงกคักๆครับมันนี้ได้ละสองตุ้มครับ อ่าพี่น้อง
เจออีกหนึ่งงูเลยอ่ะ
ตัวนี้ นี่มหกรรม มหกรรมเฮ็ดไข่ห่านครับวันนี้ เฮ็ดแต่ตุ้มๆไข่ไข่วันนี้ครับ จะรุ่นกระตาที่สองแล้วนะครับน่ะ
เก็บออกมาหันเองเนาะ
อืม
<laughs>
นี่หมานเฮ็ดละโงกครับวันนี้
นี่ดอกซ้ำนี่แกงแสบพี่น้องนี่
อืม
กินเป็นดอกเป็นดอกเลยไม่ต้องพา เสือก็มีแต่หอหอเห็ด
<laughs> เฮ็ด
<laughs> ปอกเสือออกหอเห็ดเหรอแนวใส่มาหน่อยมือนี้
อืมวันนี้เอากระตามาสองกระตาเอง
เออคิดว่าจะจะบ่ได้หลาย
อ่า วันนี้สรุปผลงานครับ <laughs> สาวแนทมาไหนครับสรุปผลงานเลยเปียฝน
สรุปผลงาน เอ้ยเปียกฝนลงป่าพี่น้องเปียกหมด หนาว ฝนตกกำลังหยุด อยู่ป่าสรุปผลงานบ่ได้จ้านี่มื้อนี้
ครับ
เฮ็ดละโงกเฮา
นี่ได้เฮ็ดละออกครับเฮ็ดละโงกเป็น
เฮ็ดเผิงกำลังออกจ้านี่เฮ็ดเผิงกำลังเริ่มมาแล้ว
พึ่งกำลังออกครับ นี่ได้ได้ไข่ครับนี่ไข่ละโงก
ละโงกกำลังออกใหม่จ้ะนี่ท่านได้ปาดยังดีๆอยู่
ครับ ยังได้ล่างแต่ครับนี่
ละโงก นั่นมาได้ล่างอันนี้ ตู้มันอันนี้ไข่มันจ้า
เห็ดตุ้มมัน
มื้อนี้มันเฮ็ดละโงก
เห็ดกอแดง <laughs> ได้แค่นี้ครับได้ประมาณ
เฮ็ดกอแดงมัน
โลกว่า
ฝนตกใส่แต่มันบ้านทิ้งหมดเลย จะได้กะสิเอาเฮ็ดไปล้างก่อน
เห็ดไปล่างก่อนนะครับ
แค่นี้เด้อจ้าสรุปผลงานให้เมืองแล้ว <laughs> หมานหมานอยู่มื้อนี้ได้เฮ็ด
มันมันอยู่ครับไว้ชมคลิปใหม่คลิปหน้านะครับ
หลายโลอยู่
จะได้ไปเลาะหาใหม่นะครับจะได้เห็ดละโงกเห็ดกอแดงจะออกแขมกอครับ สำหรับตอนนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนมักเลาะป่าอีสานพาลุยนะครับทางเพจทาง YouTube นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บายแอนแอนแอนเห็ดทั้งนั้นเลยวันนี้เก็บเห็ดมีความสุข แต่เห็ดละโงกหลาย ปกติจังโมง อัน โอ้ไล่หาแม่